แม่ไม่สบาย กินข้าวต้ม ดูความน่ารักของ ดูความน่ารักของKhaoJaoนะคะ เวลาที่แม่ไม่สบายอ่ะ เขาจะมาอยู่ใกล้ๆแบบเนี้ย ไม่เคยห่างเลย ไม่รักได้ไงอ่ะเนี่ย KhaoJaoเป็นเด็กมีจิตใจอ่อนโยนค่ะ แต่ว่ามันก็นิสัย <coughs> มันก็นิสัยไอ้นี่เหมือนกันเขาเรียกว่า ตามวัยเขาอะค่ะ เกเรมั่ง เอาแต่ใจมั่งอะไรอย่างเงี้ย KhaoJaoนี่เอามาเลี้ยงได้ตอน เอิ่ม เดือนหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะแม่เขาเราตั้งชื่อว่าสามสีอะ เราอยากให้น้องอะเขาไปทำหมัน เราก็เลยต้องแยกกว่าจะจับKhaoJaoแยกได้อะไรอย่างนี้ก็ยากอยู่ค่ะ แล้วคราวนี้เราก็พาไปแต่หู แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจคือถ้าเราไม่พาแม่ของKhaoJaoไปนะคะ ตายแน่ เพราะว่ามดลูกเขาอะแย่สุดๆ มันมีก้อนเนื้ออะไรที่พอดีดออกมาแล้วมันปุ๊บ ปุ๊บเป็นก้อนๆออกมาเลยอะค่ะ ก็เลยได้ผ่าตัด แต่ว่าพอกลับมาแล้วอะ เขาก็จำกันไม่ได้แล้วค่ะ วันแรกๆอะพาไปเยี่ยม แต่พอ อุ๊ย พรุ่งนี้จะกลับแล้ว ก็เลยไม่พาไป พอมาปุ๊บ จำกันไม่ได้แล้ว แล้วก็เลี้ยงนั่นมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ยังตัวเล็กๆรักแม่เหรอ เฝ้าแม่เหรอลูก หืมเนี่ยพวกนี้เขาก็ไม่ห่างเหมือนกันนะคะ พวกน้องๆเขาก็ไม่ห่าง พอรู้ว่าแม่กับแม่ไม่สบายหรือพ่อไม่สบาย เขาก็จะไม่ห่าง เขาจะอยู่บริเวณรอบๆแบบนี้แหละ อยู่ใกล้ๆตัว แต่มีKhaoJaoเนี่ยค่ะ เขาจะอยู่ใกล้สุดเลย เป็นความน่ารักของของของสัตว์จริงๆอะค่ะ ใครเขาบอกว่าแมวไม่มีหัวใจ แมวมีหัวใจ แต่ว่าเขาแสดงออกมา มัน มันไม่เหมือนกับหมาค่ะ